เราเลือกที่ราคา 1,990 บาทต่อท่านนะคะ มาถึงแล้วก็รับบัตรคิว ต่อแถว ตรวจวัดอุณหภูมิ เดินตามคิวเข้าไป ได้โต๊ะแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะ station แรกเราเริ่มที่ซุปทรัฟเฟิลเลยนะคะ เมนูนี้นี่เป็น signature ของทางร้านเลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับขนมปังกระเทียมอบกรอบ 1 แผ่น ถัดไปจะเป็นเทมปุระกุ้งทอด ปลาทอด อยากทานอะไรก็ดูได้เลยนะคะ เขามีตัวอย่างให้เลือกเป็นจุดๆ บอกได้เลยว่าอยากได้แบบไหน เมนูหอยก็มีตั้งแต่หอยนางรมนะคะ เลือกได้เลย 1 ที่เสิร์ฟทั้งหมด 3 ตัวค่ะ จานนี้จะเป็นสเต็กฟัวกรานะคะ อันนี้คือสเต็กวากิว on top ด้วยฟัวกราค่ะ เมนูที่อยู่ในราคา 1,990 ก็จะมีกุ้ง lobster ด้วยค่ะ เมนูนี้คนยืนต่อคิวมากที่สุดค่ะ ซูชิมีให้เลือกเยอะ เขาจะจัดมาเป็นเซตๆให้เรียบร้อยค่ะ เลือกได้เลย
Feeling easy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like
กุ้งเผา 1 ที่เสิร์ฟ 3 ตัว ย่างมาดีมากค่ะ รายการอาหารตาม station มีให้เลือกเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ขนมจีนน้ำยา ใบชะพลู สปาเกตตี้คาโบนาร่า
When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy clouds, feeling good
ผัดไทยกุ้งสด กุ้งตัวใหญ่มาก
On the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without
จานนี้ดีค่ะ สปาเกตตี้เนื้อวากิวผัดพริกกระเทียม
Think about you, about you, about you.
กะเพราเนื้อวากิวไข่ออนเซน อิ่มแล้วแต่ก็อยากทานอีกค่ะ
Feeling nothing lately when without you. I know that something special
ไข่ทำมาเป็นยางมะตูม มันอร่อยมากเมื่อทานคู่กับผัดกะเพรา เดินไปเดินมาเจอจานหมู3อย่างเอามาลองชิมสักจานหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะ เผื่อท้องไว้ทานขนมหวานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมหลากรส ขนมโค ช็อกโกแลตลาวา เค็มบูเล่ จริงๆแล้วขนมมีให้เลือกมากกว่านี้นะคะ แต่ทานไม่ไหวแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องพี่หมูชวนชิมด้วยค่ะ